สวัสดีครับเนาะมื้อนี้มากรีดยางครับนี่ครับ กรีดยางครับเบิ่งครับฝีมือครับ ประเทศบ่ถือกระบอกเลยครับคอมเมนต์มาบอกเลยครับมาครับ มาตัวนี้ครับนะครับเนาะ มากรีดตัวนี้ครับ เอา สองมาทางนี้เด็กตาก็ เอาเด้อ ยางกสอครับ <laughs> กรีดจำแกนก็ว่าครับยางหมูครับบ่แม่นยางผมเองผมกรีดจะได้ผมก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยว <laughs> ยูทูบผมเห็นมากเพื่อท่านผู้ชมให้เบิ่ง กรีดยาง <laughs> เบิ่งครับ กำลังไหลครับสุดยอดครับจำแกนบ่เป็นหยังครับ เบิ่งครับต้นที่สามครับ เบิ่งครับ นี่นะครับเนาะต้นที่สาม เบิ่งครับ อันนี้บ่เป็นหยังครับ หมู่ผมบอกว่าจำแกนกับจำโดด เจ้าฮักเว้ย เบิ่งครับเด้อครับ ขึ้นอันนี้ผ่านฟิกเด้อครับกรีดแบบนี้ผมจำได้ นะครับจำแกนมาครับ บ่ได้จำแกนนะครับจำแขน โอ้เอาดีครับท่านผู้ชม นี่เฮ้ย
Boleh bisa bawa dia, tapi
เอาเลย
รีวิวครับปุ๊บ
มาครับมาต่ออีกนะครับเนาะมาหันที่ขาดท่าทีนี้กล่องดับหน่อยนึง เอาต่ออีกนะครับเนาะ ลากครับลาก ลากครับ ลากเมื่อกี้พี่กระบอกเลยครับ นี่ครับเบิ่งเอา มาห้าพี่ นะครับเนาะ ก็เบิ่งในช่องอยู่เบิ่งในช่องกันนะ กับ FC เพิ่นอยู่ดอกอาชวินอิหยังอาชวินกรีดยางนะโอ้ยมากขนาดเนาะ อะไรวะ เอาไหมครับกรีดแล้วมาพี่ครับต้นต่อไป ครับมาครับมาเบิ่งดิครับ ตัวนี้พิสดารนะครับ ตัวนี้คือของแท้ครับผมอยากสิเว้าครับ ให้กูบ่เห็นเลย ตัวนี้พิสดารครับ โอ้โหไหลลวงครับไหลลวงไหลลวงครับโอ้ยตลกบ่ครับตลกบ่ <laughs> ไหลลวงครับโอ้ไหลแท้ครับ พิสดารอยู่นี่ครับ กลับมาแล้วบ่ มาอีกนะครับเนาะ เอานะครับเนาะ นี่
เอากูเอากูเอา
พิสดารมั้งครับ พิสดารมั้งครับ เป็นไงครับตัวนี้ครับสุดยอดป่ะครับ เป็นไงครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมเห็นเพื่อมากกสครับเสียนใหญ่ครับ ถ่ายใหม่เวลาเทื่อนี้มาเบิ้งครับมาเบิ้งอีกต่อไปครับ บ่เขา มาครับเนาะ เบิ้งครับเอา มันหยุด มันก็ดังตองๆ
<laughs> กูเฮ็ดใหม่
เอาถ่ายโอ้ยถ่ายมึงก็บ่ได้ถ่ายหนา เอาเบิ้งชมครับ มาครับมาครับตามมา ตั้งกล้องให้ดี
เราก็จะเห็นผีนะ
ผีกับผีบอลนี่มาเบิ้งนะครับเนาะ เบิ้งต่อไปครับ
นี่ก็คือกสครับ นี่คือบาวฟีครับบาวฟี
เอาครับท่านครับ
บ่กสครับ
ไม่กินแค่นี้
มาทางนี้ครับ
ตัวนี้บาวโอมครับบาวโอม บาวโอมจัดให้ครับบาวโอมจัดให้ วันนี้ผมก็มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <laughs>
เสียงหัวคือนะครับเนาะ หัวเกิน นะครับผู้ชายก็ให้บาฟิกนะครับ เคยลงยูทูบให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะนี่ นะครับเนาะบาฟิกเอาละครับเรียกวันนี้ครับญาติครับโอ้โห ญาติใช่ไหมครับเนาะ ไป เบิ่งให้บ่าวช้างเบิ่งบ่าวสอครับ
เบ้าบีมครับเบ้าบีมครับ
สอโอ้โห เฮ้ย โอ้โหวันนี้เอาทีมโนต้า แรกกูลืมไว้หน้ามึง เอาครับเบิ่งนะครับ รุดเลยบ่
จุดใหม่
ก่อน เอาเบิ่งนะครับเนาะต้นต่อไปครับ ต้นต่อไปครับเพื่อนฝนตกครับ นะครับ คือออกแมงครับครับ
โอ้ใหญ่มากเลย พอแล้วพอแล้ว
ครับ ครับ ผม เห็นไหมมันคือโค้ง มานะครับเด้อ มาต่อไป ไป มา มานะครับเนาะหันมาทางพี่ โคตร เบิ่งครับเนาะ
อันขอเขาคมบ่าวโอมเนี่ยครับ เป็นคน
สังคม คน ฝากเลยครับที่คน ฝากไว้นะครับเนาะคำคมคนแอบมักเนาะไผ คนที่เฮามองนี่ บ่ได้มักเนาะ สิบอกเด้อคำคมนี่เด้อ ขนาดเบียร์ยังมีฟองแล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ
กีต่อไป เราจะก้าวต่อไปข้างหน้า
กระดาษสลาย มือไทยมึงถึง
คิดจะบิน อย่าลืมดินที่เราเคยเดิน เย็ด
เอา มา ก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องบาวโอมรถไถสิ่งนะครับฝากมาติดตามมาคนนะครับขอบคุณครับจบคลิปครับ